คนไหนเข้ามาแล้วก็ถ้ายังไม่คุยก็ปิดไมโครโฟนก่อนเนาะแล้วก็อย่าลืมเปิดลำโพงสีเขียวนะคะโอเคค่ะ
ค่ะ
คนเก่าสมาชิกค่ะ
หนู
แชร์ได้บุญค่ะ
หนูแชร์ค่ะ
เชิญค่ะ
เมื่อเช้าหนูชั่งน้ำหนักค่ะก็เหลือ55น้ำหนักอันเนี้ยหนูไม่ได้เจอกับเขา หลายปีแล้วค่ะแล้วก็ต้นแขน
เนี่ย
ลดไปครึ่งนิ้วค่ะ ก็ดีใจมากเลยค่ะ
ยินดีด้วย
ทานเท่าเดิมนะคะออกชี่กงก็ท่าละ5 ครั้งก่อนอาบน้ำค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างอื่นด้วยอย่างอื่นด้วยคุณแป้งเอาเรื่องอื่นด้วยอะไรนะปวดหลังปวดอะไรอ่ะ
อ๋อเรื่องอื่น ค่ะแป้งนั่งทั้งวันเนี่ยนั่งเกือบทั้งวันแล้วก็ปวดด้านซ้ายของด้านหลังอะค่ะแล้วก็เคยไปหาหมอไป
ค่ะ
ดัดกระดูกแล้วก็มีการดึงกระดูกค่ะแล้วก็กายภาพบำบัดเสร็จแล้วมันใช้เวลานานหนูก็เลยเอามาทำที่บ้านทำเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มันก็ยังปวดค่ะเวลาก้มเวลาเราก้มนานๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ใช้พลังมาหมุนที่หลังนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็อาบน้ำหมาค่ะก็ปวดจี้ขึ้นมาก็ใช้พลังหมุนแป๊บเดียวแป๊บเดียวหายเลยค่ะ แล้วก็เรื่อง
ค่ะ
ปวดประจำเดือนค่ะ
ค่ะ
เราส่วนมากแป้งจะทานไอพอนสแตนช่วงวันแรกๆทีนี้ลองไม่ทานดูค่ะเพราะว่ามันไม่ได้ปวดจนทนไม่ไหว
ค่ะ ค่ะ
แค่ติดรำคาญเฉยๆก็ลองหมุนพลังไปที่ท้องเวลาที่ปวดอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แป๊บเดียวก็หายเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
แชร์ท่านนี้ค่ะ
ค่ะยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยแชร์เป็นบุญนะคะ สัมผัสเล็กสัมผัสน้อยนะคะ หลับลึกหลับสบายนะผ่อนคลายอารมณ์ดีขึ้นต่างๆเหล่านี้ก็สามารถแชร์ได้แล้วใครที่มีอาการ อะไรนะมีอะไรบ้างนะไมเกรนภูมิแพ้ นะแล้วก็ไตนะเบาหวานแชร์ได้ค่ะเชิญค่ะ แล้วก็มะเร็งคุณไหมเข้ามาได้ยังแชร์หน่อยแชร์หน่อยเป็นกำลังใจเพื่อนๆหน่อยค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะ สมาชิก12คน ห้องทดลอง15คน เชิญค่ะห้องสมาชิกนะคะตอนนี้ห้องทดลองเข้ามาได้ฟังด้วยเป็นกำลังใจกันด้วยเนาะ
ค่ะแม่ครูแชร์พี่นนทิยาเมื่อวานที่นอนโรงพยาบาลวันนี้กลับบ้านแล้วค่ะ วันนี้กลับบ้านได้แล้ว
ยินดีด้วยยินดีด้วยแล้วนี่เขาเข้ามาไหมคะ
พี่ เข้ามาค่ะพี่นนทิยาเปิดไมค์คุยกับแม่ครูหน่อยค่ะ
แชร์หน่อยค่ะท่านมาสเตอร์ได้ยินนะฟังเลยฟังเลย คุยเลยคุยเลยค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะแม่ครูอันนี้ป้านนทิยานะคะวันนี้ป้าเพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลมาแต่ก็ยัง
จ้า ค่ะ โอ้ยทำไมเสียงใสมากเลยเนี่ยแต่เสียงใสมากเลยอ่ะยินดีด้วย
ไม่ดี แต่
ค่ะ
แต่ก็ยังไม่ดียังเดินแล้วก็ยังเวียนเวียนหัวอยู่แต่ก็ไม่ค่อยเดินมาก
วันนี้ลองอีกทีลองอีกที
อ่า
ลองอีกลองอีกใช่ใช่ใช่
นี่ลองใหม่ค่ะ ค่ะ
เมื่อวานนี้พี่เขาจำรหัสไม่ได้ค่ะแม่ครูก็เลยไม่ได้ใส่รหัส
อ๋องั้นวันนี้ลอง
ค่ะแต่ก็ยังรับได้
เขียนก่อนนะเขียนก่อนนะเขียน
ค่ะ
ค่ะเขียนแล้วค่ะ
เขียนแล้วนะวันนี้จะแรงวันนี้แรง
ค่ะ
เดี๋ยวให้มาสเตอร์ให้แรงๆเลย
ค่ะ
ฉะเชาฉะเชาโอเคบางประกงเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
โอเค
กราบนอบน้อมค่ะคุณแม่
ค่ะ
จ้าแม่สุ
ค่ะ
พอดีมีจ้าคนทดลองอะค่ะชื่อ คุณแม่กันหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ท่านเป็นมะเร็งระยะที่4แล้วอะค่ะวันนี้ก็เลยเอาท่านมาทดลองดูแต่ก็ชวน
ที่ ได้ เป็น
ไปอยู่
มะเร็งที่ไหนตรงไหนอะ
ที่ปอดค่ะ
มะเร็งปอดระยะที่4เนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวถ้าท่านมาสเตอร์เข้ามาเดี๋ยวจะฝากมาสเตอร์ให้ด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนอบน้อมค่ะ
อ่า ค่ะค่ะยินดีค่ะแข็งแรงแข็งแรงนะกายป่วยใจอย่าป่วยนะคะทุกคน
ค่ะ
อ่า
สาธุค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ ห้องสมาชิกกำลังใจหน่อยคุณไหมก็มะเร็งขั้น4เหมือนกันนะ แชร์หน่อยแชร์หน่อยมาหรือยัง เพื่อนห้อง ทดลองนะคะปิดลำโพงด้วยนะจ๊ะไม่ใช่สิปิดไมโครโฟนปิดไมโครโฟน โอเคขอบคุณค่ะ
พี่ใหม่สะดวกไหมคะสะดวกแชร์ไหมคะพี่ใหม่
แชร์หน่อยแชร์หน่อยมีมะเร็งมาด้วยแชร์ให้กันหน่อยกำลังใจหน่อย
MSR
จ้า
ยังยังค่ะยังค่ะยังค่ะ
คืออะไรนะ มีแรงขึ้นไหมหมายถึงว่าคนที่เป็นมะเร็งอ่ะมีแรงขึ้นไหม สบายเนื้อสบายตัวขึ้นบ้างไหม
มีแรงขึ้นค่ะสบายเนื้อสบายตัวมากขึ้นค่ะ
เนาะอันนี้คือว่าเขินใช่ไหมเนี่ยที่ว่าไม่ค่อยพูดนี่คือค่อยๆนี่เขินใช่ไหม
ทานข้าวได้ ทานข้าวได้ ปกติมันทานข้าวไม่ได้
อ๋อปกติทานข้าวไม่ได้ทานข้าวได้แล้ว
ปกติทาน
อ๋อปรบมือหน่อยยินดีด้วยยินดีด้วยค่ะสู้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 ไปด้วยกันเนาะแข็งแรงไปด้วยกัน
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็เห็นลงชื่อว่าวันที่17
สวัสดีค่ะ
18 19จะมาโคราชเนาะ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
อ๋อเสียงใสแบบนี้สุดยอดเลยเพราะว่าใครที่มีอาการหนักๆเนาะถ้ามีโอกาสนะคะ ก็คืออย่างเช่นคุณไหมมาตอนแรกก็ไม่ได้เสียงใสขนาดนี้เนาะแล้วก็ทานข้าวไม่ค่อยได้นั่งไม่ค่อยได้นานเนาะตอนนี้เริ่มนั่งได้แล้วใช่ไหมคะ
นั่งได้เป็นชั่วโมงค่ะ
โอ้ยสุดยอดเนี่ยคือสุดยอดเลยใครที่เป็นมะเร็งนะคะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคุณไหมก็คือมีทิศทางที่ดีขึ้นจากที่คิดว่า
เป็น
ค่ะ
8 เดือนแล้วค่ะเป็นมา8 เดือนแล้วค่ะ
เป็นมา8 เดือนเนาะแล้วก็มาเจอกับ ระบบพลังงานต่างมิติQuantumMEC เครื่องพลังQuantumMEC ของท่านมาสเตอร์เนี่ยตอนนี้ได้กี่วันแล้วคะคุณไหมกี่วันแล้วคะ
เจ้าค่ะ ตั้งแต่วันที่9แล้วจ้ะ
แต่วันที่9เนาะ แล้วก็คุณนกเนี่ยก็ต่อรหัสให้ล่วงหน้าไว้แล้วนะเนี่ย เออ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 ให้เออ
โอ้ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ให้ใช้ยาวๆให้แข็งแรงให้วิ่งได้กันเลยอ่าฮะ เออเออเออยิน
โอ้ยจะ วันศุกร์นั้นลืมว่าตัวเองป่วยไปเต้น
ค่ะ
มาลำซิ่ง
วัน วันนี้เหรอ
เต้นบักนาน
เหรอ
วันศุกร์ค่ะ
เมื่อวันศุกร์ไปเต้นแล้วเหรอ
ไปเต้น หมอลำซิ่ง
ไอ้ยาโอ้ยปรบมือหน่อยมะเร็งมะเร็งมะเร็งโอ้ยโบกมือ bye bye เนาะโอเค
ลืมว่าตัวเองป่วย ลืมว่าตัวเองป่วยลืมเต้นจนลืมป่วยไปเลยนะ
อ๋อสุดยอดสุดยอดสุดยอด
โอ้ยจำได้เนาะว่าตัวเองปกติ
อ่าใช่ใช่
มองไม้เต้นไปเต้น
จริงๆทุกคนก็ต้อง
พักผ่อนพักผ่อนเพื่อน
อ่า เออ
ลืมตัวนะว่าไม่สบาย
ก็ถูกแล้วไง
ปล่อย
จริงๆอ่า
ปวดปล่อย ปวดปล่อยเจ้าค่ะ
เออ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 ดีดีดียินดีด้วยเลยค่ะ
จ้ะ เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
เดี๋ยวถ้ามาวันที่17
ขอบพระคุณ
18 19เนี่ยนะเจอพลังงานแบบเข้มข้นเนาะ เออเออเออแล้วได้มากราบบารมีท่านมาสเตอร์ด้วย
จ้ะ จะไม่เคยไป
อืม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 ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้น
อืมอืมอืม
ขอบพระคุณเจ้าค่ะจ้ะ
จ้า
จ้ะ
จ้าจ้าจ้า
จ้ะ
โอ้ยินดีมากๆเลยเนาะนี่ก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุณไหมของคุณไหมก็คือมะเร็งอะไรนะคะมะเร็งกระดูกหรือเปล่าวันนั้นอะหรือกระเด็กมะเร็ง
จ้ะ มะเร็งปอดมะเร็งปอดจ้ะ
มะเร็ง มะเร็งปอดแล้วเมื่อกี้ก็มะเร็งปอดหรือเปล่า
มะเร็งปอดมันลามมากำบัง
ใช่ค่ะใช่ค่ะเมื่อกี้ก็มะเร็งปอดค่ะ
หัวใจว่ะบังลม
อ๋อ
ระยะ4แล้วค่ะ
ของคุณไหมก็ ระยะสี่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ระยะสี่ ค่ะระยะสุดท้ายเหมือนกัน
ระยะสุดท้ายเหมือนกันนี่เขาลุกมาเต้นแล้วนะ
จ้ะ
สู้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 ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยมะเร็งปอดอ่ะขอเสียงหน่อย
แต่คุณไหมเขาซื้อรหัสแล้วใช่ไหมคะ
ได้ ถ้าอยู่ ถ้าอยู่วนเขาเรียก มัวนาหาร
แต่นี่เขาทดลองก่อนเนาะ
อ่าใช่ใช่ทดลองทดลองของคุณไหมนี่คือว่าคุณนกเขาไปพาปฏิบัติแล้วก็เชิญชวนให้เข้าเนาะมันก็ เนี่ยเป็นกำลังใจ เออดีดีดี
ไปทอดกฐินเจอกันก็เลยมาชวนกันถึงบ้าน
อ่าใช่ใช่บุญนะบุญใหญ่ค่ะบุญใหญ่บุญใหญ่
สายบุญเจอกัน
อ่ะ เออเนาะเนาะเนาะเออบุญนำพาให้ได้มาเจอคลื่นพลังงานควอนตัม ตอนนี้ห้องสมาชิก 57แล้วโอเคค่ะคุณหมายพักผ่อนพักผ่อนเดี๋ยวก็
ค่ะ ขอบพระคุณ
สมาชิกค่ะโอเคค่ะเออยินดีมากๆเลยยินดีด้วยยินดีด้วย อ่า
ขอบพระคุณเจ้าของเจ้าค่ะเจ้าดิจ้ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ เสียงใสขึ้นเยอะเลยนี่แค่9วันเนาะแต่ว่าดีขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกนะก็คือว่าที่ว่าสัมภาษณ์กันวันนั้นคุณไหมก็ นั่งได้บอกว่านั่งจากที่นั่งไม่ได้นานนั่งไม่ได้อะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็สามารถนั่งได้เป็นชั่วโมง และเนี่ยก็คือวันศุกร์ที่ผ่านมาไปเต้นด้วย หมอลำซิ่งหมอลำซิ่ง
จ้ะ หมอลำสิ่งเต้นประมาณหนึ่งตั้งแต่เที่ยงยัน5
เออ ยินดี
โมงแลง
เออยินดีด้วยอุ้ยหายแล้วงั้นน่ะถ้าอย่างนั้นน่ะหายแล้วโอเค
กฐิน กฐินกฐินสามบ้านเนี่ยแต่บ้านสุดท้ายน่ะมันหนักมีหมอลำหนัก
สกิปกล่องก่อน แล้ว ที่มันภาคเปิดแล้วเนี่ย
สายหมอสายหมอ
อ่า อ่า
สายหมอลำ
อาสายหมอลำดี